แต่คุณหมอเดี๋ยวนี้เก่งมากๆเราจะต้องพึ่งพากับคนอื่นเยอะแล้วก็รีบถามว่าเอ้ยมีเลือดสำรองใช่ไหมคะที่แบบเราว่าจิตเราตั้งมั่นยังไงอ่ะมันเอาไม่อยู่มันตะเลิดมิวกลัวมากมิวขอสลบด้วยดิฉันตื่นค่ะตื่นกลางคันโทรศัพท์ไปคุณแม่ก็ตกใจสิครึ่งอ่ะครึ่งไม้บรรทัดอ่ะขนาดว่าต้องเรียกหมอมาดูอาการค่ะตอนกลางคืนเลยเที่ยงคืนว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Milky Story นะคะคุณก็อยู่กับ Milky Lady บุรณาค่ะก็ EP นี้นะคะเป็น EP ที่3นะคะที่จะ มาเล่าให้ฟังนะคะเป็น EP ที่สำหรับหลายๆท่านนะคะถ้าว่าอยากจะเตรียมตัวในการผ่าตัดหรือว่าจะต้องผ่าตัดเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะมิวก็จะมาเล่าให้ฟังว่า จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรนะคะ ก็หลังจากที่ EP 1 EP 2 ที่เล่าไปแล้วเนาะว่า EP 1 เกิดอะไรขึ้นนะคะที่มิวแบบเจอเนื้องอกที่มดลูกนะคะแล้วก็ ทำทุกวิถีทางไม่ผ่าค่ะจน EP ที่2นี่เกิดอะไรขึ้นเอ้าทำไมอยู่ดีตัดสินใจผ่าแบบ ด่วนผ่าทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มา EP นี้นะคะก็จะเล่าว่า ถ้าจะผ่านี่ต้องทำไงบ้าง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีใครจะผ่าก็ได้นะ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือเนื่องจากว่าเราต้องเช็คกับคุณหมอก่อนนะคะว่าโอเคเคสของเราเนี่ยมันเหมาะสมกับการผ่าการรักษาเป็นอย่างไรนะคะสมมติคุณหมอโอเคแบบยูผ่าได้อ่ะผ่ามันจริงมันอันนี้คร่าวๆเลยนะหน้าท้องก็มี2แบบก็คือจะเปิด bikini line นะคะขวางหรือว่าตรงถ้าตรงก็คืออาจจะทำงานง่ายกว่านะคะเพราะว่าแหวกคิดสภาพแหวกออกมาใช่ไหมแต่ถ้าขวางก็จะยากหน่อยถ้าเปิดขึ้นแต่ว่าแผลสวยไงเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีไงแต่คุณหมอเดี๋ยวนี้เก่งมากๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยขอบคุณเหมือนเป็นเหมือนปาฏิหาริย์จริงๆนะว่าแบบวิวัฒนาการปัจจุบันแบบมันเลิศมากค่ะอันนี้เล่าได้เพราะว่าผ่านมาแล้วเล่าย้อนไปตอนที่แบบโมเมนต์หนึ่งที่แบบ ดิฉันก็อยากจะผ่าเลยอะแล้วตอนนั้นมันโควิดเนาะก็แบบตึกตักตึกตักโทรนัดหมอเพราะคุณหมอเราก็ต้องเป็นหมอที่แบบเลิศมากนะคะเก่งมากแล้วก็เป็นอาจารย์หมอด้วยก็จะคิวยุ่งตึกตักตึกตักก็แบบเพราะเราก็ดูดวงอะไรนิดหนึ่งใช่ไหมว่าเราจะต้องผ่าวันนี้เหมือนคลอดลูกอะยังไงยังไงอะไรเงี้ยก็แบบจนสุดท้ายก็ได้คิวที่เราโอเคแล้วท่านโอเคท่านว่างและทีมว่างเนาะ ก็พอได้เสร็จปุ๊บก็สิ่งแรกเลยต้องตรวจเลือดก่อนหน้านั้นคือเพื่อนจะต้องอัลตราซาวด์คุณหมอต้องเห็นละแล้วว่าสภาพเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้แล้วก็ตรวจเลือดก็คือจะตรวจเลือด ตรวจความเยี่ยมตรวจทุกอย่างนะคะตรวจโควิดด้วย swab ด้วยแล้วก็ ตรวจ HIV นะคะ พอหลังจากนั้นก็ สิ่งที่ควรจะเตรียมตัวเลยก็คือเรื่องอาหารนะคะก็กินปกติกินเหมือนเดิมกินได้เลยเพียงแต่ว่าอาจจะงดพวกไขมันนะคะแล้วก็ ยาหรือวิตามินเนี่ยคือทานได้นะแต่อาจจะต้องถามคุณหมอแต่ว่าจริงๆคนที่จะเล่าให้เราฟังดีที่สุดคือคุณนางพยาบาลเพราะบางทีคุณหมอท่านนั้นจะไม่มีเวลามานั่งมาเรื่อง detail อย่างเงี้ยจะคุยกับนางพยาบาลซะส่วนใหญ่ นะคะก็เลยได้คำแนะนำมาว่า ก่อนหน้าแบบ3วัน7วัน5วันก็ไม่ควรทานอะไรละ ก็ลดงดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเป็นพวกอารมณ์น้ำมันตับปลาหรือน้ำมันอ่ะเพราะว่ามันจะมีผลต่อเรื่องของเรานะคะก็ให้งดตรงนั้นไปแล้วก็นอกจากเตรียมตัวก็ขอแชร์ให้ฟังก่อนนะคะว่าพอตอนที่เพื่อนๆผ่าเสร็จเนี่ย ก็คือจะอยู่กับต้องอยู่กับที่เนาะก็คือจะเดินขึ้นลงบันไดอะไรเงี้ยไม่ได้ในสักแบบอย่างน้อยก็เดือนนึงอ่ะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆเตรียมพื้นที่เลยว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะก็อาจจะเตรียมอุปกรณ์อันนี้แนะนำอาจจะเตรียมเอาหงอาหารเตรียมอะไรอันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยดิฉันเลยต้องซื้อตู้เย็นซื้อเครื่องทำน้ำร้อนหรือ everything อ่ะเพื่อที่จะให้เราอยู่ตรงนั้นแต่สมมติถ้าเพื่อนๆแบบว่ามีพร้อมอยู่แล้วในห้องก็จบนะคะเพราะว่าคิดสภาพว่าสมมติถ้าเราอยู่ชั้น2ของบ้านเนี่ย ถ้าเราไปไหนมาไหนไม่ได้เองเนี่ยเราจะต้องพึ่งพากับคนอื่นเยอะในระดับหนึ่งเลยนะคะฉะนั้นเราก็อาจจะมีการเตรียมพร้อมของเราก่อนกางเกงในเองหรือว่าเสื้อผ้ากางเกงเนี่ยอาจจะต้องเป็นอะไรที่แบบยางยืดยืดยืดนะคะตัวใหญ่กางเกงในตัวใหญ่จัดกางเกงในประมาณ 30-40 ตัวค่ะว่าซื้อแบบซื้อทีก็เป็น10ตัวเพราะเราก็ต้องแบบใส่ใหญ่ๆคือตอนแรกเราจะยังไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องใส่อะไรเราก็คิดว่าเราสั่งมาแล้วนะเราเตรียมไว้แล้วแต่ว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะ ก็มันไม่โอเคก็เลยต้องสั่งใหม่นะคะที่โอเคก็คือจะต้องเป็นตัวใหญ่นะคะแล้วก็เอวสูงนะคะสำหรับคนที่ผ่าบิกินี่ไลน์ค่ะ ก็อันนี้คือเป็นการที่แบบเตรียมตัวเตรียมของก่อนนะคะว่าเราจะต้องมีอะไรยังไงบ้าง ค่ะแล้วก็นอกจากเตรียมกายแล้วนี่ก็ต้องเตรียมใจด้วยนะคะก็เตรียมใจก็ช่วงนั้นก็ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญอะไรแบบแล้วก็ทำหลายๆอย่างนะคะก็แผ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากอะไรถูกไหมคะฉะนั้นก็รู้สึกว่าทำจิตใจให้มีความสุขดีกว่าสบายๆแล้วก็มีการทำรีเสิร์ชก็โทรคุยกับเพื่อนนู่นเนี่ยแต่ว่าอันนี้ก็แนะนำว่าอย่าเยอะมากเพราะว่ามันจะดูหลอนดูเครียด แต่ว่าก็ได้ไอเดียจากพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนขอบคุณมากๆเลยที่แบบช่วยน้องมิวอยู่เคียงข้างว่าแบบเราก็ไม่รู้แล้วก็กลัวมากเนาะตอนแรกก็แบบได้ยินมาหลายอย่างว่าหลายห้องหลายท่อเลยแบบฟังดูแล้วอ๋อ ไม่ไหวแล้วมันดูแบบ แต่เอาเข้าจริงๆก็ นั่นแหละอย่าใช้จิตมโนของเราคิดไปเองเพราะจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอันนี้แชร์จากประสบการณ์ของมิวนะคะ ก็ถ้าเกิดแนะนำว่าผ่าเนี่ยก็แนะนำว่าให้ผ่าเป็นช่วงเช้านะคะก็ทำให้เราไป admit ก่อนเพราะว่าปกติห้ามทานอาหารก่อน6ชั่วโมงนะคะก็ได้ไป admit ห้ามกินอาหารหลังเที่ยงคืนนะคะก็สิ่งที่ทำก็คือเขาก็จะแบบมีการบวชชีนิดนึงนะคะแล้วก็จะสวนทวาร ซึ่งก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะก็ดูตื่นเต้นมากแล้วก็แต่ทุกอย่างก็โอเคค่ะรู้สึก ก็โอเคโล่งโปร่งสบายไม่มีอะไรเลยอันนี้โอเคสบายๆแล้วก็ นอน ให้หลับละกันนะคะพอพรุ่งนี้เช้าก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะมาเจาะน้ำเกลือเราเจาะน้ำเกลือให้น้ำเกลือเสร็จแล้วเขาก็จะขอเลือดเราไปด้วย ขอไปสักหลอดนึงก็คุณนางพยาบาลก็บอกว่าเอาไปเผื่อแบบเกิดอะไรขึ้น แล้วแบบไม่มีเลือดหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นช่วงโควิดด้วยไงเลือดก็ไม่ค่อยมีแล้วก็รีบถามว่าเอ้ยมีเลือดสำรองใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือกลัวเนาะเขาก็เลยบอกว่าก็มีแหละค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนเอาไปไว้ก่อนเพราะอย่างน้อยก็เป็นเลือดเราแล้วก็จะได้รู้ว่าแบบกรุ๊ปไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ moment ที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตก็เกิดขึ้นค่ะในเมื่อก็ได้นอนนะคะที่เตียงของเราแล้วก็ถูกย้ายไปอีกเตียงหนึ่งค่ะแล้วก็เข็นไปเรื่อยๆนะคะ เฮ้ย แล้วเราก็ได้มายืนหน้าห้องนะคะไม่มานอนรอหน้าห้อง แล้วก็ประตูห้องก็ถูกเปิดขึ้นนะคะเราก็ถูกเข็นเข้าไป มุมที่เรานอนเนี่ยมันจะเป็นมุมที่รอนะคะจะเป็นรอก่อนผ่าแล้วก็คนที่ผ่าเสร็จแล้วก็รอดูอาการก็จะมีผ้าฟึบแล้วก็จะแบบ ก็ได้ยินเสียงข้างๆแหละ moment นั้นเนี่ยชีวิตมิวยังไม่จบนะคะ เพราะว่ามิวยังเถียงคุณหมอไม่จบเพราะว่ามิวอ่ะทำ research มาเหมือนกันว่าแบบ การที่เรา จะผ่าตัดมันจะมีให้เลือก2แบบคือระหว่างยาสลบกับบล็อกหลัง นะคะซึ่งอันนี้แชร์เลยว่าเชื่อคุณหมอเถอะ มิวก็คุยจนกระทั่งแบบจนคุณหมอวิสัญญีเข้ามาคุยคือตอนแรกคุยกับหมอที่จะผ่าแล้วท่านก็แนะนำว่าให้บล็อกหลังมิวก็แบบเฮ้ย รู้สึกว่าเรากลัวมากอะแล้วได้ข่าวนะขู่เยอะมากบล็อกหลังจะเจ็บอนาคตจะปวดหลังอีกแบบโอ้โหมาเป็นชุด ก็เลยรู้สึกว่าขอสลบค่ะสลบทีเดียว พอเพื่อนบอกเฮ้ยเหมือนฝันตื่นมาแล้วแบบ แล้วข้อสุดท้ายก็มิวก็เลือกบล็อกหลังนะคะเพราะว่าเชื่อคุณหมอค่ะเพราะคุณหมอบอกว่า พอบล็อกหลังเนี่ยคือณตอนนั้นเราก็เบอร์แล้วก็ say yes เพราะมันต้องเซ็นไงมันต้องเซ็นก่อน ก็คือบล็อกหลังตื่นมาอยู่จะไม่เจ็บเพราะว่าฤทธิ์ของยาชายังอยู่นะคะแล้วก็แต่เห็นบอกว่าจะเจ็บนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ทุกอย่างมันโอเคอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ายาสลบในส่วนใหญ่จะใช้สำหรับเคสที่ค่อนข้างแบบว่าซีเรียสหรือว่า มันจะอยู่ที่ด้านบนที่ไม่ใช่ด้านล่างนะคะแล้วก็ มันก็ปุ๊บเดียวมันก็หลับไปก็จริงอ่ะแต่ว่ามันก็ลุ้นว่าจะตื่นไหมณตอนนั้นเราจะไม่มีสตินะคะเขาก็จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจลงไปก็จะมีการเจ็บอะไรตรงนี้ได้แต่สำหรับการบล็อกหลังเนี่ย ไม่ ได้มีประเด็นตรงจุดนั้นนะคะแค่จะมีความตื่นเต้นตอนถูกฉีดยา นะคะแล้วก็จะขอเล่าช็อตในส่วนที่ก่อนจะเข้าห้องดีกว่าโหช็อตนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในช็อตที่พิเศษมากมิวเนี่ยขอบอกเลยว่า มิวก็มาสายธรรมะอยู่แล้วนะมิวก็ยกมาหมด แต่เชื่อมาว่า moment นั้นนะที่แบบเราว่าจิตเราตั้งมั่นยังไงอ่ะมันเอาไม่อยู่มันตะเลิด มันก็คือช็อตที่เด็ดที่สุดนะคะก็คือ ตอนนั้นคือแบบยังไงก็เอาไม่อยู่พระเพลอะคิดมาหมดคิดไล่ไปเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันไม่ไหวจริงๆอะสิ่งที่มิวทำแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็เป็นเคล็ดลับเลยนะคะไม่รู้เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะก็คือร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงแต่เชื่อไหมว่าตอนนั้นน่ะร้องไม่รู้เรื่องอ่ะคือทำทำนองอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะแต่ก็รู้ว่าแบบ music หรือเพลงนี่มันช่วยได้จริงๆมันแบบ เหมือนกับเราจะได้ไม่เครียดไงไม่งั้นเราก็จะแบบ อีก1นาทีข้างหน้าเราจะไปอยู่ในไหนทำอะไรโดนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็อันนี้ก็สามารถทำให้รอดปลอดภัยได้แล้วก็จะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะมันก็แค่เข้าห้องไปคือดูในหนังใช่ป่ะว่าโหยเป็นห้องผ่าตัดที่แบบ มีอะไรอ่ะ ดูน่ากลัวดูเก่าๆดูแบบโอ้ไม่ไหวไม่ไหวอย่าของจริงไม่ใช่อย่างนั้นของจริงโอเค โอเคมากก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นแล้วก็จะมีคุณหมอหลายๆคนนะคะที่มาชวนเราพูดคุยเฮฮาไม่ได้ชวนพูดคุยหรอกเขาจะคุยกันพวกนี้ก็จะชอบคุยขำๆซึ่งเราเข้าใจเลยว่าเขาจะแบบ ทำให้เราไม่เครียดไง แล้วพอเสร็จพอฉากที่โอ้ฉากเหมือนเล่าในหนังใช่ไหม พอฉากที่เข็นเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปนอนเขาก็เปลี่ยนเตียง แล้วก็โมเมนต์เนี้ยที่บล็อกหลังเขาก็ให้เรานอน งอหลังนะนิดนึงแล้วก็ จะบอกเลยว่า ได้ยินใช่ไหม ว่าขู่ใช่ป่ะว่าเจ็บมากเข็มใหญ่นู่นนี่นั้น ไม่รู้สึกนะสำหรับมิวนะน้องมิวตัวเล็กเงี้ยมิวไม่ได้รู้สึกอะไรเลยรู้สึก ก็โอเคแบบโอเคอ่ะมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะมันโอเค แล้วก็มิวบอกหมออยู่แล้วว่ามิวกลัวมากมิวขอสลบด้วยแล้วมันก็ไปจริงๆมันก็ไม่รู้สึกตัวเลย แต่ มันเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ ขณะที่คนกลัวมากไงถึงตอนแรกถึงขอยาสลบไง ขณะที่แบบ ท่านคุณหมอกำลังผ่าตัดอยู่ดิฉันตื่นค่ะตื่นกลางคันเฮ้ยตกใจ ตอนนั้นตื่นมาแล้วเฮ้ยเรายังพูดกับหมอนะเรามีสติแต่เราก็รู้สึกว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นอ่ะแล้วก็บอกหมอหมอหนูไม่หลับเอายาให้ก่อนหนูจะหลับอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นรู้สึกเลยว่าพูดกับหมอแต่ว่าไม่มีใครสนใจอะไรเราเพราะเขาคงรู้ว่าไอ้นี่แบบเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มิวใส่แว่นไม่ได้ใส่แว่นเนาะก็เลยจะมองอะไรไม่ค่อยชัดก็ซึ่งเป็นข้อดีค่ะแต่ก็รู้สึกได้เลยว่าเหมือนน่าจะมีอะไรกั้นใช่ไหมตามที่คนอื่นเล่าอ่ะแล้วก็รู้สึกเลยว่าณตอนนั้นนะคะจะมีแบบว่าคุณหมอเขาสองคนนะเท่าที่รู้สึกได้ว่าเขากำลังทำอะไรเราอยู่ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก จนรู้สึกได้ว่าเอาออกเหมือนถ้าคนคลอดลูกเนี่ยเขาจะรู้สึกตลอดรู้สึกตัวตลอดเพราะเขาจะต้องสื่อสาร เนาะแต่อย่างเราไม่จำเป็นค่ะแล้วก็แบบรู้สึกเลยว่า สักอย่าง something นะคะแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราณโมเมนต์นั้นเราก็รู้สึกว่าก็ดีใจเหมือนกันเว้ยได้อีกประสบการณ์นึงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็หลับต่อโชคดีก็หลับต่อไปนะคะก็ไม่เบลอๆอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ออกมานอนที่ห้องเฝ้าห้องรอดูอาการเนาะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นยาสลบเนี่ยเครียดหน่อยว่าลุ้นว่าจะตื่นไม่ตื่นยังไงนะคะแต่ว่าบล็อกหลังโดยเฉพาะมิวเนี่ยเขาไม่ตื่นเต้นอะไรกับมิวเลยเพราะว่ามิวพูดตั้งแต่อยู่ข้างในแล้ว <laughs> ออกมายังถามนางพยาบาลอีกนะคุยรู้เรื่องคุณนางพยาบาลใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงยังแบบจริงจังจริงจัง แล้วก็ได้เข็นกลับไปที่ห้องนะคะแต่ว่าจะขอเล่าอีกช็อตนึงที่เป็นในส่วนของประสบการณ์คุณแม่นะคะขณะที่คุณแม่รออยู่ที่ห้องนะคะก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณหมอค่ะโทรศัพท์ไปคุณแม่ก็ตกใจสิ คุณหมอเรียกไปลูกฉันอะไรยังไงใช่ไหมคุณหมอก็เรียกมาแล้วก็ถามว่ากล้าดูไหม คุณแม่ก็บอกว่ากล้าค่ะ แล้วคุณหมอก็หยิบก้อนนั้นออกมาตึ้งให้คุณแม่ดูสิ่งที่คุณแม่เห็นนะคะก็คือ คุณหมอก็ได้นำคุณน้องออกมาให้ดูนะคะคุณน้อง7 เดือนของมิวนะคะก็1กะละมังค่ะก็น้ำหนักประมาณกิโลนึงนะคะมันตามคาดการณ์เลยมันใหญ่กว่าตามที่เราคิดเลยอยู่แล้วนะคะก็ที่มิวดูได้เห็นในรูปแต่คุณแม่ถ่ายรูปมาด้วยแต่มิวก็ ไม่ต้องโชว์ดีกว่าเนาะ ก็ความยาวทั้งหมดก็ประมาณ1ไม้บรรทัดเองเฮ้ย ทำจริงมันแล้วมันอยู่ได้ยังไงวะงงเหมือนกัน มันอยู่ได้อ่ะ มัน1ไม้บรรทัดนะแล้วก็สิ่ง ที่เห็นก็คือจะเป็นก้อนน้องมดลูกแล้วก็ก้อนน้องข้างบนเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ย ครึ่งอ่ะครึ่งไม้บรรทัดอ่ะ โอ้นั่นแหละคือใหญ่มากแล้วข้างในเนี่ยอีกประมาณหมออีก 7-8 ก้อนอ่ะคือก้อนไม่เป็นก้อนไม่เป็นรูปทรง มดลูกแล้วอ่ะเพราะว่ามันโป่งอะไรเยอะมากคือแบบ เฮ้ยขอบคุณที่แบบตัดสินใจแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาโดยที่ ปกติน่ารักเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยขอบคุณนี่ก็คือสำหรับมิวนะชีวิตมิวก็คือนี่มันก็เหมือนเป็นปาฏิหาริย์แล้วล่ะซึ่ง ถ้าคุณจะไปหวังปาฏิหาริย์แบบสวดมนต์อ้อนวอนคือทำมาทุกทางไงแล้วก็ไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันก็คงจะยากมากแล้วก็ชีวิตไม่ต้องลำบากขนาดนั้นค่ะวิวัฒนาการขอขอบคุณมากๆขอบคุณที่แบบวิวัฒนาการทุกอย่างมันดีมันเลิศมันแบบมันโอเคอะ แล้วมันก็โชคดีว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะก็คือ ท้องมิวก็สิ่งที่ได้คือหน้าท้องแบนราบกลับมาค่ะนี่ <laughs> แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สาวๆทุกคนต้องการใช่ไหมคะบางครั้งหน้าท้องคุณโป่งมันบางทีอาจจะไม่ได้ใช่หน้าท้องนะลองไปตรวจดู แล้วก็ทีนี้ก็พอกลับมานี่ก็เดี๋ยวแชร์ให้ฟังด้วยกันเลยว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็อยู่มาอีก3คืน คืนแรกก็ไม่เป็นไรก็อ๋อ ฤทธิ์ยาชายังอยู่นะคะก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรมากแต่ว่าพอเริ่มหมดแต่ขอบอกว่าไอ้บล็อกหล่องเคยได้ยินใช่ไหมว่าขาจะชาข้างล่างประมาณ8ชั่วโมงอะไรเงี้ย ปัจจุบันคิดว่าวิวัฒนาการมาจากไปไกลมั้งแต่ไม่รู้สำหรับมิวว่ามัน3ชั่วโมงขาขยับได้ละ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็ให้น้ำเกลือแล้วก็น้ำยาเนี่ยจะถูกฉีดเข้าน้ำเกลือซึ่งรู้เลยว่าพอฉีดเข้ายาเข้าเส้นนี่มันเป็นอะไรไงแบบ ฉีดปุ๊บนี่อาการมันทีแบบจะอ้วก จะแบบรู้เลยว่าแบบมันแย่มันไม่ไหวมันจะอ้วกมันจะอาเจียนมันจะแบบมันแย่มันจุกมันใจเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วพอถอดน้ำเกลือออกก็เลยบอกเขาว่าไม่รับคือขอบคุณกินยาให้มันอยู่ได้ดีกว่า ไม่แน่แต่ไม่คิดว่าของมิวไม่น่าจะใช่มอร์ฟีนอะไม่น่าจะถึงขั้นมอร์ฟีนนะคะแต่ว่าก็โอเคถามว่าเจ็บไหมบอกเลยว่าเจ็บใครจะบอกว่าผ่าตัดไม่เจ็บไม่จริงเจ็บแน่นอนเจ็บอยู่แล้วแต่ตอนที่คุณผ่าคุณไม่เจ็บอยู่แล้วนะคะเพราะว่าทุกอย่างคุณจะถูกบล็อกไว้บล็อกยาชาไม่ว่าจะยาชาหรือยาสลบแต่พอตื่นมาก็เจ็บแต่ว่าพอทนได้มันก็ไม่ได้ว่าทนไม่ได้จริงๆแต่ว่าไม่เจ็บเลยไม่ใช่นะมันต้องบอกก่อน แต่พอเสร็จก็วันแรกก็เริ่มขยับก็ยังไม่มีอะไรวันแรกก็จะทำเป็นน้ำไปก่อนวันที่2ก็ถอดสายฉี่ได้ นะคะก็ ตอนนั้นก็ถ้าใส่สายปัสสาวะก็คือคุณก็ปัสสาวะได้เลยนะคะโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็เริ่มเดินก็จะเดินได้บ้างคือหมอเขาให้เดินก็เดินได้นะไม่ได้เป็นไรอ่ะเพราะว่ามันมีฤทธิ์ยาอยู่ค่ะไม่ต้องกลัวเดินไปเลยแล้วก็เรื่องราวมันเกิดตรงอีกคืนนึงคืนที่2นี่ ต้องเรียกคุณหมอมาตอนเที่ยงคืนเนี่ย เพราะว่าแบบ ใจสั่นจะอ้วกจะแบบมันไม่ไหวแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้จริงไม่ได้เป็นไรนะ แค่ท้องอืดอ่ะเฮ้ย รู้ซึ้งกับคำว่าท้องอืดเลยว่ามันน่ากลัวมากอ่ะมันจะไปอืดได้ไงคะดิฉัน กินอะไรเข้าไปล่ะซึ่งทางโรงพยาบาลใจดีไงก็คือให้เราเลือกอาหารได้มีเมนูอ่ะแล้วก็แบบ อันนี้ก็ขอเตือนเพื่อนๆเลยว่าเฮ้ยในชีวิตนี้อีกที่เหลือคุณจะกินอะไรก็ได้ไงแต่อีวันนั้นอีตอนเนี้ยมันก็กินอะไรที่ควรจะกินไง กินอาหารอ่อนไหมดิฉันอยากกินอะไรรู้ไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ ซึ่งเราก็มีเซนส์อยู่แล้วว่าแบบเอ๊จริงๆเขาก็น่าจะรู้นะทำให้คนป่วยเนาะแต่เขาก็ไม่รู้เนี่ยมึง2วันอะกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ก็อุตส่าห์บอกเลยนะว่าไม่มัน ก็กิน <laughs> แล้วเป็นไงอ่ะก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าคือพอท้องอืดมากมันไม่ไหวมันอืดเพราะมันจะอ้วกมัน เฮ้ย ถ้าไม่เจอมันไม่รู้นะว่ามันแย่จริงๆขนาดว่าต้องเรียกหมอมาดูอาการค่ะตอนกลางคืนเลยเที่ยงคืนว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะแล้วพอเสร็จก็กินยากินอะไรไปก็โอเคก็ผ่านพ้น นะคะแล้วก็อีกวันนึงก็ออกจากโรงพยาบาลได้ก็เคล็ดลับนิดนึงดีกว่าว่าเวลาที่จะแบบ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ถ่ายนะคะพอถอดสายปัสสาวะออกก็คือเขาจะพยายามให้เราถ่ายเองแหละทั้งปัสสาวะทั้งอุจจาระก็พยายามทำให้ได้ก่อนอันนี้สำคัญมากแล้วก็เวลาลุกเนี่ยก็ตะแคง อันนี้ก็มีรุ่นพี่สอนมาเหมือนกันไม่ใช่ลุกตรงๆนะคะตะแคงข้างแล้วก็ลุกขึ้นมาค่ะค่อยๆลุกแล้วก็เขาจะมีผ้ารัดท้องให้รัดท้องเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะโปรเทคเอาไว้เพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้ข้างในกระทบกระเทือนเพราะเราจะเจ็บนะคะแล้วก็ เนี่ยเขาก่อนออกจากโรงพยาบาลเขาจะเปลี่ยนเป็นพลาสเตอร์กันน้ำให้แหละ สำหรับมิวนะยังไม่อาบน้ำ อาบได้ไหมเขาบอกอาบได้แต่เราก็ไม่กล้าป่ะคือเขาบอกเลยว่า เหตุการณ์ครั้งนี้สอนให้แบบรักตัวเองมากดูแลตัวเองดีสุดๆแล้วก็แบบอีกสิ่งหนึ่งเลยก็คือห้ามเครียดไม่เครียดเลยนะคะแล้วก็ดูแลแบบร่างกายเรา งี้ก็ เดี๋ยวค่อยมาเล่าเรื่องอาบน้ำแต่ว่ากลับบ้านตอนกลับบ้านก่อนอันนี้สำคัญมากใครจะไปคิดว่าแบบชีวิตมันโหดขนาดนั้นนะถนนเมืองไทยอ่ะโอ้มันเรื่องจริงอ่ะมันแบบ ปกติเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะหนักหนาขนาดนี้แนะนำว่าถ้ากลับบ้านก็คือแบบก็คือแน่นอนต้องพันผ้าอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอีตอนรถเนี่ยก็ขอให้เขาขับเบาๆหรือว่าหาเส้นทางที่กระดุกกระดิกน้อยที่สุดดีกว่าเพราะว่ารับรองเลยว่า ยังอยู่ค่ะอาการยังอยู่แน่นอนอันนี้ confirm ค่ะ แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น แล้วพอเสร็จก็กลับบ้านมาก็อยู่บ้านก็อันนี้ก็จะมาแชร์ในส่วนของการดูแลตัวเองนะคะหลังจากที่ ผ่าตัดแล้วจะเป็นยังไงก็สำหรับ EP นี้นะคะมิวก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าวิธีการดูแลกายดูแลใจนะคะวิธีการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดเนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามอีก1 EP แล้วกันนะคะเพราะว่ามันยาวมากเลยค่ะฝากอีก1 EP นะคะว่าก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการดูแลหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องทำตัวยังไงบ้างหรือว่ามีการเตรียมพร้อมตั้งรับยังไงบ้างนะคะยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะก็การกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วยังไงก็เจอกับ Milky Lady บูรณาได้คลิปใหม่ คลิปหน้า EP 4 นะคะฝากติดตามด้วยค่ะวันนี้ Milky Lady บูรณาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย